มาพี่น้อง มาซดหมี่ฮ้อนๆ นำแม่หมอนเด้อ ลวกหมี่ใส่เนื้อหมู ใส่ผักบง มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆ อากาศเย็นสดฮ้อนๆ เนาะ
สบายดีพี่น้อง กินอาหารญี่ปุ่นอีกแล้วพี่น้อง
อาหารญี่ปุ่นแม่นบ่
อาหารญี่ปุ่น
เออ อาหารญี่ปุ่นเนาะ กิน
อาหารเวียด อาหารแก้ว อาหาร <laughs> คนเวียดเขามักกินเนาะ คนจีนก็มักกินมาม่า พี่น้องเอ้ย เอา เอฟซี จะหักไปทุกคนนะ ตั้งแต่ได้เล่าตั้งแต่ มากินกับพี่ล่า กับแม่หมอนเหมือนเดิมนะจ้า
อ่ะ สบายดีพี่น้อง มากินหมี่สดฮ้อนๆ นำกันเด้อจ้า เป็นหวัดเนี่ยก็ยังบ่เซาอยู่ เป็นหวัดเนี่ยก็ อ่ะ จังหวัด เดี๋ยวก็เป็นอำเภอ
มื้อนี้ก็
เออ เป็นจังหวัด
มันก็ว่าหนาวก็คือบ่หนาวเนาะแม่เนาะ
มื้อนี้ฮ้อนแน่ มื้อนี้บ่หนาวปานใดเด้
เพราะว่า เออ
ฮ้อนมื้อนี้นะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็มีเหื่อออก ฮ้อน ไอ้มอนเขาขี้ไฟเฮ็ดหมี่นี่ ฮ้อน ไม่ใช่นอนะข่อย
อะไร
ปิวไปแล้วบ่ โอ้ย
เอาใหม่
กระดาษข่อย มาเด้อ เอฟซี มาทุกผู้ทุกคนเด้อ มากินนำแม่หมอนเด้อ แซ่บแท้ใด ผักบุ้งกะลกเอาในสวน
ไม่ครบเลยอะ
สดฮ้อน
ๆ มาสวนเฮา อ้ายเป็นผู้ปลูก ลงซื้อ
แซ่บ เนื้อหมูกับบักหลาย มื้อนี้บ่ได้ใส่เนื้อ มื้อนี้มื้อเนื้อใส่เนื้อ ตีไปเบิดละ กระดาษ กินข้าวแต่เช้า แล้วก็มาอยากข้าวตอนเที่ยงนะ มันคือเป็นตอนส่ำนี้แม่หมอนกิน คึดอยากแล้ว เลยลวกหมี่กินพี่น้อง บ่ใส่บ่พริกเดียว
กัดกรอ
กัดเอาบ่ ลืมน้ำยา เงินนางอ้นนางอ้นแบ่งน้ำยาให้ ลืมเอามา ใส่เพิ่นไปเอาให้ น้ำยาลดไขมัน ท้องยุบ เอาเข้าตู้เย็นหน่อยแม่เอาเข้าตู้เย็นเพิ่นว่าให้ใส่ตู้เย็นน้ำนะน้ำยา
มันไปจิ้มอยู่บ่ฮะ
เจ้าอ้นซื้อเจ้าอยากกินได้ของแม่ได้
มันจะว่าเพิ่นแซ่บอยู่นะฮะมันจิ้มฮะ <laughs> มันจะได้บ่อยากกินน้ำเบิดได้แม่กินหยังกะ บ่ได้ยั่งพี่น้องเอ้ยญาติกินแม่ฮะ
ยาแม่ ว่าบ่ยาดียาหยังอยากกินได้แท้ๆคันของแม่
มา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 
บำรุงสุขภาพ มันดีหยังมาให้เฮากินนำ <laughs> ว่าแม่ซื้อยาหยังนะ กินน้ำเบิด ไปใส่เลย ใหญ่แต่อายุได้เท่าเบิ่นนี่ แต่แนวคิดนี่แบบ บ่อยากหนีจากแม่ แนวคิด บ่อยากห่างแม่นะ อยากอยู่แต่กับแม่ ห่วงแม่ อย่างนี้ไปใช้
แม่ว่าแม่สิเอาผัวเพิ่นว่าบ่ได้เพิ่นว่า บ่ให้ไปได้ เอาได้ใส่อยู่นำไป
เว้าลองใจเพิ่นพี่น้อง ข่อยจะเอาผัวเด้อว่าข่อยสิไปอยู่นำผัวข่อยเลยเด้อว่า
บ่ให้จะไปแล้วเพิ่นว่าเอาแล้ว
เฮ้ยได้อีแม่ เอาผัวก็อยู่นี่นี่ได้เพิ่นว่า บ่แล้วข่อยก็ไปอยู่นำผัวข่อยเลยเนาะข่อยไปอยู่นำเจ้าในใดวะ
ง่ายเลย
บ่แล้ว เจ้าไปอยู่นำเขาจะได้เขาสิตีเจ้า <laughs> จะได้เขาตีเจ้าหั่นวะ
เขาสิข่มเหง
เขาสิข่มเหงเจ้าหั่น กระชัดเอาเฮาไปอยู่นำเด้อ
จะไปอยู่ไสเฮาไปอยู่นำเฮ็ดพาสปอร์ตให้เฮา
ก็อยากหัว บ่อยากห่างแม่ บ่ติดพ่อ ลูกแม่หมอนนี่ติดแม่หมดกูคน เขาเจ้าเอาผัวเจ้าเฮ็ดพาสปอร์ตให้เฮาเพิ่นว่า ให้ข้อยฮู้อีกบ่อนเจ้าอยู่ เจ้าอยู่แบบใดกับผัวเจ้าเพิ่นว่าได้
แต่หัว
<laughs> ให้เฮาเห็นเพิ่นว่า
แต่หัวได้บ่เพิ่นอ้ายเฮา
โอ้ยว่า
โก้ยว่าหน้าที่เพิ่นเป็นอ้ายหมู่นั่น ที่ว่า เออ เพิ่นแฮ่งเป็นผู้น้อยกว่าหมู่อีกได้พี่น้องเอ้ย เออโอ้
ใหญ่แต่อายุ แต่จิตใจเนี่ย
ตาย
แบบงอแงแบบ อยากอยู่แต่ใกล้ชิดแม่ว่าซั่นซะห่างแม่บ่ได้ บ่ปล่อยให้แม่อยู่ผู้เดียว เจ้าอยู่ผู้เดียวกลางคืนจะนอนเลยนอนไหลเด้ไผสิปลุกเจ้า เพิ่นก็ว่าแนวนั้นอีกได้
<laughs>
ไผสิปลุกเจ้า มันเป็นหันเป็นนี่เด้ไผเพเด้อันนั้นเพเด้อันนี้เพเด้ไผสิเฮ็ดให้เจ้า แล้วก็ว่ามันเราก็มีเหตุผลอยู่
ไปเบิ่งข่าวกันเด้อไปเบิ่งข่าวกันพี่น้อง
อันนี้ ยังไม่ได้สวยบ่เขา
เอ๋อคิดว่ามันสิสุกหรือยังบ่สุก
โอ้ยจังน้อยก่อนก็ได้
ฮะ
ไว้หันแล้ว
ไว้แม่นบ่
เออ สวยน้ำลังก็ได้เข่าฮะ
มาดิความมาดิเห็นบ่เห็นบ่ซุ่มซ่ามเลย มันสิบ่แล้วบ่
เฮ็ดหยังก็เป็นถ้าเบิ่นนะแปลงพื้นแปลงไฟเป็นหมด
เป็นเด้อ
พอได้ย้อนเวียกผู้ชายก็
ขับรถก็เป็นเบิดเด้อพี่น้องเด้อเรื่องขับรถนะแต่ว่าบ่ได้ไปอัน สอบเนาะบ่ได้ไปเฮ็ดอันนั้นเนาะหนังสือขับรถให้ชื่อ
แต่เพิ่นอยู่น้ำเอื้อยเพิ่นก็ขับรถแก่เขาเป็นทะเลตูนพอแหละมาสวรรค์ มาเซโนส่วงเพิ่นอยู่น้ำเอื้อยเพิ่นอยู่อันทาพางทอง ขับรถส่งเขาซื้อเขามาขาย ตะกี้นะ หาบ่อยากอยู่อยากอยู่น้ำแม่
เยี่ยมเอื้อยสบายอยู่ดีกินดี
คุณฮอดแม่ ห่วงแม่ไว้ซั่นซะ
มันบ่ติดทางไอ้น้องทางพ่อนะพี่น้องเอ้ย มันอยากมาแต่พี่
บ่ติดพี่น้องทั้งพ่อ เอื้อยลูกป้านะลูกป้าเอื้อยพ่อเพิ่นนะ แล้วเพิ่นมีฐานะเพิ่นดี บ่อนเท่าไอ้น้อยไปอยู่นะก็ฐานะเพิ่นดี อยู่ปากซอง ขายของ ขายของซำขายอัน ห่านสาขาส่งว่าซั่นซะ แต่ว่าให้เท่าน้อยน่ะไปอยู่ซอยเอื้อย อยู่นำแม่ก็บ่มีอนาคตหยังดอก บ่มีเวียกมีงานเฮ็ดอยู่นี่นะ ถ้าเบิ่นยังว่าพอได้ว่าเฮ็ดจังซี่แหละ นำฮั้วนำสวน เพราะว่าให้แม่ใช้ผู้ชายนะ ได้ตายบ่หยังบ่แบบซั่นนะ แล้วก็ยังมีลำทรายเฮ็ดให้เฮาเนาะ หาผู้อื่นก็ยากเด้พี่น้องเอ้ย บ่คือลูกตัวเองเด้
ไอ้น้อยเพิ่นมันมักด้านปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ย แต่มันแบบว่าขายเครื่องขายของอยู่ฮ้านน่ะได้ ไอ้น้อยฮะ หรือว่าพวกไปเพาะไปผ้าเพิ่นก็เป็นอยู่
ไอ้น้อยน่ะก็ช่างไฟ
กับพวกโทรศัพท์นี่ก็เป็น ตั้งจานก็เป็นพี่น้อง เป็นหลายอย่างอยู่ไทยน้อย แต่ว่าเวียกแบบหนักๆ หรือว่าขุดหรือหยังนี่เพิ่นเฮ็ดนำบ่ได้เด้อพี่น้อง
บ่มัก เพิ่นมักงานเพิ่นน่ะงานเจ้าชู้ แปลงโทรศัพท์ งานเพิ่นน่ะ แปลงไฟแปลงหยังเป็น เดินไฟเข้าเฮือนคนหยังเป็นเบิด ไอ้น้อยน่ะ เก่งเรื่องไฟ ถ้าเบิ้นนี่เก่งเรื่องก่อสร้าง
ไว้อีก
เฮ็ดเฮือน
น้องเห็นละ
ถ้าเบิ้นนะ
เอาเถอะ ไอ้ก่อกำนัน ก่อบล็อกนี่นะ ก่อกำแพงไว้ได้ เรียกย่องๆ
งานละเอียด
เฮ็ดบ้านพักให้เอื้อย สองรีสอร์ทสองหม่อง ก็มีแต่ของอ้ายเบิดเฮ็ด
แต่รีสอร์ทให้เอื้อยอยู่ทางท้องน่ะมีแต่ฝีมือเพิ่น ทางนั้นเขาก็โทรให้ไปหลิ้นอยู่ครับ บ่พอสิได้ไป เขาก็โทรใส่นางมนต์ เพิ่นก็โทรใส่กันอยู่ ไอ้น้องซุเพิ่นน่ะ มึงมานะแม่วะ กูจะให้ดอกเงินค่ารถค่าน้ำมันรถนะ
บ่ได้มาให้เสียเที่ยวนะ เสมอแล้วเขาให้เงินมา เทื่อกำละเมื่อกับพุ่นกับป้าเอาให้รถไว้น้องให้ ให้เบิดทุกคน
กูบ่ให้มึงมาซื่อๆดอก มึงมา มึงอยากกินหยัง กูจะให้มึงกิน เอ้ย ถาพังทอง
เป็นเมื่อย เป็นเมื่อยตื้อเอาเฮาแหละ ว่าอะไร
เห็นบ่ฮูปลงเฟซนะ เลิกแสนพุทธราช นามสกุลน่ะ
เมื่อยตื้อน้องเลย น้องบ่ไป แม่นมันพักรีสอร์ทจักเทื่อ
คือนางเลิกแล้วนะ อื้อหือ แซ่บอีหลีหมี่เนี่ย
อ่ะ
ไปยังในกระตาหลุดมาเกลี้ยงบ่
ตู้น้อง ยามเพิ่นไปเที่ยวไปเที่ยว ยามเวียกไปเวียก
คลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอเค บาย
บายพี่น้อง มื้อนี้แซ่บหลายจนสิเบิด โอ้ย
แซ่บๆ เนาะ
สูตรปรุงแบบใดวะ คือแซ่บแท้วะ
แซ่บอีหลีได้ บ่แม่นเว้า แซ่บ